สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ เมื่อนี้แม่จินมีโอกาสได้มาทำบุญนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคำชะโนดนะคะคำชะโนดสองเมืองคงค่ะพี่น้องคะอำเภอเมืองคงจังหวัดนครราชสีมาเด้อจ้า เป็นวัดที่ ยิ่งใหญ่กว้างขวางแล้วก็เข้ามาขนลุกค่ะพี่น้องคะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีองค์ปู่พญานาคค่ะพี่น้อง องค์ปู่พญานาค ปู่เวสสุวรรณนะคะ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ลาน ลานกว้าง นี่องค์ปู่เวสสุวรรณค่ะ แล้วน้องจินสิพาพี่น้องชม ชมบรรยากาศทั่ววัดเลยค่ะพี่น้อง ชื่อวัดเพิ่นนะคะคำชะโนดเมืองคงโคราชค่ะพี่น้องคะพี่น้องสามารถที่ สิ จับ จี พี เอส มาได้เลยค่ะ อำเภอเมืองคงนะคะ อำเภอเมืองคงจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากบ้านน้องจินกะบ่ไกลค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้เป็นถ้ำนาคา ค่ะ เดี๋ยวแม่จินจิพาพี่น้องเขาไปชมในถ้ำนะคะ พอดีวันหยุดเราพอดีนะคะเฮากับปิดวงเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง น้องจินต้องขอขอบพระคุณนะคะ เงินทุกบาททุกสตังค์นะคะ มาลัยน้ำใจมาลัยออนไลน์ แล้วก็เงินทิปหน้าเวทีนะคะ ที่มอบให้น้องจินกับพ่อต้นในมือปิดวงนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวน้องจินสิพาชมในถ้ำก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ในถ้ำก็จะมีปู่ฤาษี ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ผู้ใดเห็นแล้วอยากมากราบมาไหว้นะคะ ก็มาได้นะคะ จับ จี พี เอส มาเลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตองค์ปู่องค์ย่าเด้อค่ะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปวิดีโอ ไปลงช่อง YouTube ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนำนะคะ ว่าวันนี้แม่จินได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัด ก็คือแม่จินได้ถวายองค์ปู่พญานาค ถวายน้ำแดง ถวายหลายอย่างแล้วค่ะ ให้ปู่เวสสุวรรณกับองค์ปู่พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ แม่จินถวายขอพรเสร็จแล้วแม่จินก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันจ้า ตอนนี้อยู่ในถ้ำนะคะ พี่น้องคะ นี่ในถ้ำก็จะประมาณนี้นะคะ มีหินย้อยด้วยค่ะ วัดนี้กว่าน้องจินสิฮู้จักแล้วก็สิได้มาก็คือน้องจินเห็นเพิ่นเอาลงในเพจนะคะ เพจของโคราชจ้ะว่ามีคำชะโนดสองอยู่ที่นี่นะคะ อยู่อำเภอเมืองคง พอดีว่าอำเภอเมืองคงกะบ่ไกลจากบ้านน้องจินจ้า ก็เลยชวนพ่อต้นมานะคะ มาครั้งหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคลังสมบัติทวดพญานาคราชนะคะ ขออนุญาตองค์ปู่ย่าเด้อ น้องจินมารอบหนึ่งละจ้า แล้วก็ได้มาขอพร ขอโชคขอลาภองค์ปู่องค์ย่าไปแล้วรอบหนึ่ง ก็คือได้นะคะ ได้โชคลาภค่ะพี่น้อง สองงวดติดค่ะ ได้โชคลาภสองงวดติดงวด งวด เอ่อ หนึ่ง หนึ่งมิถุนา นี่ค่ะ ตอนนี้ออกจากถ้ำถ้ำแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะนี่ ที่แม่จินย่างมาเมื่อหันเป็นถ้ำนะคะ ตอนนี้แม่จินออกจากถ้ำแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้ออกจากถ้ำมาเราก็จะลอดไต่ท้องปู่พญานาคเลยค่ะ ลอดไต่ท้ององค์ปู่นะคะนี่ นี่เลยค่ะ น้องจินมาเมื่อนั้นน้องจินจำได้มาวันที่ เดือนพฤษภานี่ล่ะ ก่อนก่อนสิไปล้ำแล้วกะ มาขอโชคลาภองค์ปู่อยู่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยให้วันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนากับวันที่สิบหกมิถุนานะคะ นี่ขออยู่หม่องนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอองค์ปู่องค์ย่าอยู่หม่องนี้นะคะแม่จินมาจับปิงปองอยู่หม่องนี้ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ที่แม่จินโพสต์เฟซไปนะคะ ว่าแม่จินได้โชคลาภตรงนี้เลยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวแม่จินสิบอกเด้อค่ะว่างวดนี้ องค์ปู่กับองค์ย่าเพิ่นประทานเลขใดมานะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปแม่จินจะบอกนะคะ เพราะว่าแม่จินได้จบได้ได้จับไปแล้วค่ะ ได้จกไหไปแล้วนะคะ นี่เราก็สิย่างลอดใต้ท้ององค์ปู่พญานาคตีฆ้องก่อนพี่น้อง เอ้าบ่มีแนวตี แนวตีฆ้อง ค่ะ เราก็ลอดแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง น้องจินได้จกไหได้ขอองค์ปู่องค์ย่าพญานาคไปแล้วนะคะ ค่ะแม่จินได้จับไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ตอนนั้นนี่ค่ะ เดินออกมาก็จะเป็นลานกว้าง บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้บ่ฮ้อนแดด ลมเย็นสวยๆ ร่มรื่นนะคะ ชุ่มฉ่ำไปตอนนี้แม่จินก็สิกลับแล้วค่ะพี่น้องคะชื่อวัดวัดคำชะโนดเมืองคงโคราชนะคะ พี่น้องสามารถตั้ง จี พี เอส จับ จี พี เอส มาตามที่แม่จินบอกได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าวัดคำชะโนดเมืองคงโคราชนะคะก็สิขึ้นวัดนี้ให้พี่น้องได้มากราบไหว้เลยค่ะ เอาถ่ายคลิปนี้แม่จินกะสิขอบอกโชคลาภพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะ แม่จินค่ะบ่ได้แน่ใจเด้อค่ะว่าเพิ่นสิให้จังใดนะคะ แต่ว่ากะ เอาบอกสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่น้องค่ะก็คือแม่จินจับได้สองตัวก็คือได้ห้าสามนะคะ เลขห้ากับเลขสามนะคะ แล้วก็ขอเพิ่นอีกก็คือสามตัวกะแปดแปดสี่ค่ะ พี่น้องค่ะเอาแล้วแต่โชคแต่ลาภแล้วแต่ดวงเด้อค่ะ แล้วแต่บุญบารมีนะคะกะขอให้โชคดีโชคดีกันทุกคนค่ะร่ำรวยเงินทองโชคดีมั่นหมานเด้อค่ะ มื้ออื่นค่ะ ผู้ใดถือผู้ใดหมานผู้ใดได้โชคได้ลาภอีหยังจังใดกะจังคอยคอมเมนต์เข้ามาในคลิปแม่จินคลิปนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเฮาสิกลับเฮาตีฆ้องก่อน สาธุค่ะ โชคดีโชคดีมันหมานเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ที่ติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะจังใดกะฝากเข้ามาคอมเมนต์ฝากเข้ามาให้กำลังใจแม่จินคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า